นี่เป็นไงเป็นไง มาพร้อมกับ ผมทรงใหม่นะครับ ตัดมาเมื่อวาน แถวบ้านเรียก ตัดล้างซวย ช่วงหลังๆนี่ดูบอลไม่ค่อยมีความสุขนะครับ เมื่อวานนี้ก็อ่ะ ตัดผมเปลี่ยน ทรงผมใหม่เปลี่ยนลุคใหม่ซะหน่อยดีกว่า ก็ ตัดนะก็ไปตัดที่เนเวอร์เซคัต เซนจูรี่อ่อนนุช ตัดกับช่างชื่อช่างบูม แม่งเป็นเด็กหงอีกไอสัตว์ตัดไปต้องคอยคุยเรื่องลิเวอร์พูลไปโอ้โหตัดไป หัวเราะ คิกคักคิกคักมีความสุขไอสัตว์ นะฮะก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครเป็นเด็กหงบ้านอยู่แถว รถไฟฟ้าอ่อนนุชโลตงโลตัสเนี่ยแถวพระโขนงอ่ะบางจากอ่ะก็ไปตัดได้นะเนเวอร์เซคัตกับช่างบูม ช่างบูมเด็กหงตัดไปคุยเรื่องหงไปหัวเราะคิกคักคิกคักคิกคัก <laughs> โอ้ย ย้อนกลับไปในศึกแดงเดือดอีกครั้งฮะจริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงนะอยากจะลืมๆมันไปซะให้มันเร็วๆแต่มันก็ลืมไม่ลงนะครับนะก็ย้อนกลับไปในเกมนั้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงรุนแรงมากที่สุด คือกาเซมิโร่ สาเหตุก็คงไม่ต้องบอกซ้ำนะครับก็อย่างที่ทุกท่าน ทราบกันดีอยู่แล้ว วันนั้นเกมนั้นกาเซมิโร่มีส่วนผิดพลาดนะกับการเสียประตู เฉพาะอย่างยิ่งประตูแรกแล้วก็เป็นเกมที่ มันพังพินาศเลยนะครับสำหรับ การเล่นของกาเซมิโร่หรือที่บางคนเขา ตั้งชื่อไทยให้อย่างน่ารักว่าคุณเกษมวิโรจน์นี่แหละ <laughs> นะ พูดถึงนักเตะคนนี้ ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่สามแล้วนะครับ ฤดูกาลแรกเนี่ยที่ เดินทางมาสวมเครื่องแบบปีศาจแดงโอ้โห เด็กผี ตื่นเต้นกระดีกระดากันใหญ่เพราะว่านี่คือนักเตะ ดีกรีระดับแชมป์ยุโรป ห้าสมัยนะครับ ยิ่งใหญ่มากกับเรอัลมาดริด ฤดูกาลแรกเนี่ยกาเซมิโร่โอ้โหโชว์ฟอร์มได้ โดดเด่นเป็นสง่าช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจบอันดับสามพรีเมียร์ลีกเท่านั้นไม่พอ คว้าแชมป์บอลถ้วยนะฮะอย่างคาราบาวคัพเนี่ยเป็นโบนัสอีกต่างหาก กระทั่งนะครับล่วงเข้าฤดูกาลที่สองก็คือฤดูกาลที่แล้วนี่แหละ เราจะเห็นว่ากาเซมิโร่นะ มีอาการบาดเจ็บออดออดแอดแอด กลับมาลงเล่นนะแล้วก็มีอาการบาดเจ็บตัวการบาดเจ็บลักพาตัวไปกลับมาลงเล่นคือมันอาจจะไม่ค่อยต่อเนื่องสักเท่าไหร่ ที่แน่ๆสิ่งที่เราเห็นตรงกันนะครับก็คือ สภาพนะสภาพร่างกายนะครับสภาพความฟิตของ คุณเกษมวิโรจน์เนี่ย มันดูถดถอยถดถอยไม่ใช่ถดดูถดถอยลงไปเนี่ย เยอะเลยทีเดียวนะมันดันดูเหมือนกับมันร่วงโรยกาลเวลายังไงชอบกล นะสิ่งที่เห็นชัดๆเลย คือเชื่องช้า อืดอาดยืดยาด ว่าแล้วให้นึกถึงตอนสิบล้อรถสิบล้อบ้านเราอ่ะ ไม่ได้เมายาบ้านะแต่ สิบล้อรอกลับรถอ่ะแล้วพอถึงคิวตัวเองกลับรถอ่ะมันจะค่อยๆไปค่อยๆแบบค่อยๆไปค่อยๆแบบกระดึบกระดึบกระดึบมันจะดูแบบเฮ้ยมันไม่ค่อยรวดเร็วทันใจ เหมือนกันนะครับกาเซมิโร่ได้บอล นะคิดช้าทำช้า กว่าจะพลิกบอลกว่าจะให้บอลมันไม่เหมือนเดิมชัดๆเลยคือฟอร์มการเล่นไม่เหมือนเดิมสภาพร่างกายไม่เหมือนเดิมอายุจริงๆอ่ะ จะว่ามากก็ไม่เชิงนะฮะเอาย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลที่แล้ว พี่เสมแกอายุ อายุสามสิบเอ็ดอ่ะสามเอ็ดอ่ะ สามสิบหนึ่ง นะครับ อายุสามสิบเอ็ดใน ยุคนี้ในยุคปัจจุบัน มันยังไม่ถือว่าเยอะแยะอะไรมากมายแต่โอเค นะเอาเราอาจจะมองว่าเขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ ใช้พละกำลัง ใช้ร่างกายเนี่ยอย่างสิ้นเปลืองมากกว่าตำแหน่งอื่นเพราะว่ามันต้องเข้าปะทะมันต้องเสียดสีมันต้องใช้พลังงานมากอันนี้ก็เข้าใจคือนึกออกไหม คาเซมิโร่กับโมซาร่าแม่งอายุเท่ากันนี่แหละแต่โมซาร่าแม่งยังฟิตปังวิ่งปลอนะฮะด่วนจีปรณีจ๋าอยู่เลยแต่คาเซมิโร่ มาอยู่ในช่วงขาลงแบบเต็มตัว นะฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเราเห็นแล้วว่า มันไม่ได้ นั่นก็คือที่มาของ ของการซื้อหาซื้อหาควานหามมิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่จนกระทั่งไปได้มานูเอลอูกาเต้มาเนี่ยแหละครับ อ่ะ พูดถึงคาเซมิโร่พอมาถึงฤดูกาลนี้ เราจะเห็นแล้วช่วง pre-season ไปทัวร์ ยู เอส เอ นะครับเตะกับแมนซิตี้ในศึก Community Shield เล่นสองนัดแรกในพรีเมียร์ลีกกับฟูลแลมแล้วก็ไบรตัน นะเราจะเห็นว่าโอเคกาเซมิโร่ร่างกายดีขึ้นเว้ย นะรูปร่างเห็นไหมดูแบบ เปรียวปราดเปรียวดูแบบหุ่น firm ขึ้น นะเมื่อก่อนนี้ฤดูกาลที่แล้วนี่อาจจะดูแบบเทอะเทอะทะทะ ดูตุ้ยตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยน่ารักพอมาฤดูกาลนี้เนี่ยดูผอมลงนะครับดูดูร่างกายแบบมีความเปรียวมากยิ่งขึ้น นะแล้วก็ได้พักมาเต็มๆช่วงปิดฤดูกาลก็ไม่ต้องไปรับใช้ชาติเหมือนพวกนักเตะในยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นเอาเว้ยมันเป็นความหวังใหม่ พี่เสมน่าจะกลับมาเล่นดีอีกครั้งหนึ่งและฤดูกาลนี้ไม่มีอาการบาดเจ็บมารบกวนด้วยนะครับต้อนรับบอร์ดบริหารต้อนรับหลังบ้านชุดใหม่ ช่วงแรกๆนะครับ ในศึก Community Shield ในนัดเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกเจอกับฟูแล่มหรือแม้กระทั่งเกมที่แพ้ ไบรตันเนี่ย ก็ยังพอเอาตัวรอดได้มันมาโป๊ะเชะโป๊ะแตกเนี่ย เกมล่าสุดในศึกแดงเดือดที่พุ่งชนความบรรลัยนี่แหละครับสิ่งที่ผมเห็นนะ นะอันดับแรกเลย คือกาเซมิโร่เนี่ย ปกติธรรมดาเชื่องช้าอืดอาดอยู่แล้วนะครับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกฟุตบอลมันเร็วขึ้นมันก็ขับเน้นความเชื่องช้าให้มันชัดเจนขึ้นและยิ่งมาเจอนะครับทีมที่สามารถ pressing ได้ดี pressing ได้ดุดันนะครับมาตั้งแต่ยุคของเจอร์เกนคล็อปอย่างพวกพรี่ๆแล้วเนี่ย โอ้โหมันยิ่งขับเน้นเข้าไปใหญ่ว่าเฮ้ย จากที่ช้าอยู่แล้ว แม่งกลายเป็นช้าระดับเต่ากัดยางเลยทีเดียวนะครับเท่านั้นไม่พอ เราไปดูนะฮะ shape การเข้า press ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยผมจะชี้ให้ให้ให้ทุกท่านได้เข้าใจว่าจุดนี้มันสำคัญยังไง เวลาแมนยูฤดูกาลนี้เราจะสังเกตแมนยูมีบีบสูง แล้วพุ่งเข้าไป press พุ่งเข้าไปกดดันพุ่งเข้าไปรุมบีบแย่งบอลจากคู่แข่ง ถ้าเราดู shape การยืนตำแหน่งในการบีบสูงใส่คู่แข่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเราจะพบว่ามันเป็นรูปแบบการเล่นนะฮะเป็นระบบการยืนตำแหน่งแบบ สี่ สอง สี่ คือหน้าสี่ตัวเนี่ยนะฮะจะดาหน้าเข้าไป press ใส่บีบสูงใส่คู่แข่งเลยก็จะมีอ่ามาคัสแรดฟอร์ดมีกองหน้าอย่าง โจชัวเซิร์กเซ่มีบรูโน่แฟร์นันขยับขึ้นไปมีอเลฮันโดกานาโชนี่นี่พูดถึงเกมล่าสุดนะครับเท่านั้นไม่พอ คอบบี้เมนูนะฮะตรงกลางที่ยืนคู่กับกาเซมิโร่ก็ตามนะก็ต้องก็ต้องก็ต้องบีบตาม shape อะ ข้างบนขึ้นตัวเองก็ต้องรักษาช่องว่าง ทีเนี้ยพอคู่แข่งเขาสามารถแก้ press ได้ เขาแกะบอลออกมาได้ เท่ากับว่ามันหลุดทั้งกระบี่เลยมันหลุดไปสี่ตัวห้าตัวบุกคอบบี้เมนูเท่ากับพื้นที่ตรงกลางเนี่ย จะเจอนะฮะตรงกลางเนี่ยจะเจอพื้นที่ว่าง โล่งที่ราบลุ่มมหาศาล มีคุณเกษมวิโรจน์นะฮะเต่ากัดยางยืนอยู่คนเดียวทำหน้าแบบตุยๆอยู่คนเดียว แล้วมันจะไปเหลืออะไร ปกติช้าก็ช้าอืดก็อืด เหลือคนเดียวอีกต่างหาก <laughs> แบบนี้บอกได้คำเดียวฮะ ปล่อยให้พี่เกษมอยู่คนเดียว ตัวเองบีบก็ไม่ใช่ว่าบีบเก่งนะไอแมนยูเนี่ยเวลาบีบไล่บอล press เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าไล่เก่งเขาก็แก้ press ออกมาได้ ง่ายๆอ่ะ เขาแก้ปุ๊บหลุดทั้งกระบี่ มาเจอกับพี่เกษมยืน ทำหน้าตุยๆอยู่คนเดียวบอกได้คำเดียวฮะเละ เละตุ้มเป๊ะนะครับ เกมรับ นะ เอริกเทนฮากให้พี่เกษมยืนคนเดียวเลย ขยับคอบบี้เมนูขึ้นสูง ภาระหนักมันก็ตกอยู่กับเขาคนเดียว ทีนี้เวลาอ่าทีนี้ไปดูเวลาได้บอล เมื่อกี้พูดถึงเกมรับนะอ่าทีนี้ดูเวลาได้บอลบ้าง แมนยูเอริกเทนฮาก ให้กาเซมิโร่เป็นตัวตั้งเกม เป็นตัวออกบอลนะเป็นตัวเซตเป็นตัวเป็นตัวขึ้นเกมรุก มันใช่เหรอวะ เขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนึกออกไหมฮะอ่ะนึกนึกออกนึกวิธีการเล่นของอันเดรีย ปิโลก็ได้หรือนึกนึกถึงวิธีการเล่นของ พี่เจิดสตีเวนเจอราร์ด ในช่วงสุดท้ายในช่วงท้ายที่อยู่กับลิเวอร์พูลหรือหรือแม้แต่พอลสโคอะ พอลสโคนี่เรารู้อยู่แล้วมิดฟิลด์ตัวรุกวางบอลแม่นยำแต่ในช่วงปลายนะฮะของการดำเนินอาชีพก่อนแขวนสตั๊ดเนี่ย เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันจับพอลสโคลงมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับเพื่อที่จะให้สโคเนี่ยมาตั้งบอลออกบอลเพราะว่าเป็นคนวางบอลยาวได้ดี เหมือนกัน เอริกเทนฮากเอาพี่เสมนะฮะหรือคุณเกษมวิโรจน์เนี่ย มาทำแบบนั้นมาเล่นเป็นตำแหน่งที่ภาคภาษาอังกฤษว่า deep lying playmaker รับด้วย รับด้วยเป็นคนออกบอลด้วย นี่โทษนะ ตอนอยู่ ตอนอยู่กับทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเนี่ย นะอยู่กับกุนซือเก่งๆอย่างซีดานอย่างพี่แช่คาร์โล อันเชล็อตติอ่ะ เขายังไม่ใช้คาซิมิโร่แบบนี้เลย นะหน้าที่การตั้งเกมออกบอลเซตบอลเนี่ยมันเป็นของโทนี่โครส นะมีลูก้าโมดริชพี่เสมก็ทำหน้าที่บทบี้ทำลายเกมเตะคู่แข่งเลาะหน่อไม้แม่งอย่างเดียวพอ โอ้โหมาอยู่กับแมนยูอายุก็สามสิบแล้วตอนมาอยู่อ่ะ มึงให้เขาตัดเกมไม่พอมึงยังให้เขาเป็นตัวเป็นตัวตั้งเกมออกบอลอีกไอ้สัตว์ แล้วเวลาได้บอลปุ๊บ แทนที่จะให้คอบบี้เมนูมาคอยประคองมาอยู่ใกล้ๆไม่ ขยับคอบบี้เมนูขึ้นไปบรูโน่ขึ้นไปอยู่แล้ว นะแล้วดูความสมดุล เล่นอะไรอ่ะ พี่เสมได้บอล ไม่มีตัวใกล้ๆให้จ่าย ก็ต้องวางยาวก็ต้องแบบหลับหูหลับตาเปิดมันก็เป็นที่มาของการถูกตัด นะถูกตัดบอลเอามาจู่โจม เรียบร้อยเลยโดนยิง นะ พูดง่ายๆนะฮะว่า ผู้จัดการทีมปีศาจแดง เอริกเทนฮาก ใช้งานกาเซมิโร่ วางแผน นะครับวางแท็กติกวางหมาก ก็ใช้งานกาเซมิโร่เนี่ย โดยไม่มีความเหมาะสม คุณจะใช้กาเซมิโร่ คุณก็ต้องดูด้วยสิว่าเฮ้ย สภาพเขาเป็นยังไง ไม่ใช่ว่าเฮ้ย สภาพแบบนี้ ให้เป็นตัวรับคนเดียวสภาพแบบนี้ให้เป็นคนออกบอลให้เป็นคนตั้งเกมให้เป็นให้เป็นคนขึ้นเกมรุก เนี่ยแหละครับ ปัญหามันไม่ใช่อยู่ที่กาเซมิโร่คนเดียว มันอยู่ที่ผู้จัดการทีมเนี่ย ใช้งานลูกทีม อย่างไม่เหมาะไม่ควร มันก็นำมาซึ่งความหายนะ เช่นนี้ แล อิตัด